ใส่นั่นนะลูกนะใส่น้ำใส่เกลือใส่น้ำเกลือแหม่ซึ่งถ้าถ้าใส่ซีอิ๊วผัดฟักทองมันจะไม่สวย แม่ใส่น้ำเกลือของแม่ ฟักทองแม่ ใส่น้ำดอนมาในนี้ สักแก้ว
น้ำเกลือ เพราะคุณเสาวลักษณ์บอกว่าถ้าใส่ซีอิ๊วแล้วมันจะเป็นสีน้ำตาล มันจะสีมันจะไม่สดใส ใส่น้ำเกลือเพื่อเพิ่มความเค็มแทนนะจ๊ะ แล้วทอมอยู่ไหนเนี่ยบ้านเนี้ย
คือบอกพอถึงตอนนั้นก็จีบกัน เครื่องแม่
น้ำเกลือ
แล้วก็น้ำตาลปี๊บ
ใช้ไฟยังไงครับ
ไฟออกไฟไฟกลาง ผัดจนแห้ง มันก็จะเปื่อยไปเอง มันก็ชิมก่อนว่า ถึงอะไรแล้วยัง ก็ถึงอร่อยแล้ว ไม่เค็มเกิน
ไม่เค็มเกินแต่ว่าใส่น้ำเกลือเพิ่ม What?
ไม่ต้อง เดี๋ยวมันแห้งอ่ะ ได้ไม่ต้องใส่แล้ว ใส่แล้ว
แล้วไงต่อ
เรื่อยจนแห้งก็เสร็จ ใส่ต้นหอมลงไปหน่อยนึงเดี๋ยว
ผัดไปเรื่อยๆจนแห้งเสร็จเลย ทีนี้แล้วก็ผัดต่อเรื่อยๆจนมันแห้งแล้วตอนนี้ บ้านนี้ผัดจนเละเพราะว่าชอบกินแบบเละๆ
จะได้หอมหอม สีทำให้เละ ตับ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 
คนอื่นเขากินกันแบบไม่เละ
อ่ะ
แล้วคนอื่นเขากินกันแบบไม่เละอะ
แล้วลูกจะเอาไปไหนอ่ะนี่
ฮะ
ไม่ได้เอาลงยูทูบอ่ะ
เอาไปไหนอะถ่ายไว้เฉยๆทำไมอะ
เออไม่ได้ว่าอะไร
ลง YouTube ได้ไหม
ก็เนี่ย ไม่ได้
ทำไมไม่ได้อะ
โล
โหลตรงไหนโยอะไรโหล โหลเหรอโหลไหม โหลแปลว่าอะไรอะโหล
อืมเนี่ยได้เลยนี่อย่างนี้แค่นี้นะยัง
ได้แล้วเสร็จแล้ว ผัดฟักทองแบบ ขี้เหล็ก
ต้นหอมมีแค่นี้ อืมที่ เสร็จแล้ว ให้แห้งเดี๋ยว